สวัสดีครับ ก่อนชมคลิปนะครับ ก็ที่ผมทำคลิปมานะครับ เพื่อมาแบ่งปันความรู้นะครับ ไม่ว่าจะจดจำพระเครื่องว่าหลวงพ่ออะไรราคาประมาณไหนนะครับ หรือว่าจะจดจำเทคนิคการต่อรองพระนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ คนที่ชื่นชอบนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ไปดูได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันที่ตลาดสุจิระจังหวัดระยองนะครับ ตามมาดูครับว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค ตามเลยครับ พี่สวัสดีเฮงๆครับผม ร้อน <laughs> ร้อนนะพี่ นี่เท่าไหร่ครับพี่
เอา400ครับ
400อ๋อ
25ครับแต่ว่า
ยังไม่มี ไฟเลยนะตรงเนี้ย ลงมาแล้วเรา
200ได้ครับพี่ เหรียญเก่านะไม่
ครับ
เท่าไหร่ได้300นะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมครับ ครับพี่
ตอนสอง ครับผมขอบคุณครับ
ครับพี่ผมครับผมครับ พี่เท่าไหร่พี่พ่อกันเท่าไหร่ครับ
1,500ครับ
อ๋อ 1,500นะ
ผ้าใหม่ๆนะ ไม่ได้ใช้เลย
ครับ800ได้ไหมครับพี่
เอา900ได้ไหม100
ฮะ
900
ได้พี่ครับ
เนาะ
ครับผมครับ โทษนะครับ
นะครับสำหรับในเรื่องของการจอดรถเนี่ยนะครับเนื่องจากพี่น้องมากันเยอะทางทีมงาน
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
สุริยะ
ครับพี่ขอบคุณครับผมครับครับสวัสดีครับ
แต่ถามว่า
เมื่อวานต่อมา 22เลยเสียเลิกเลยเมื่อวาน
เหลือ ค่าใช้จ่าย นะครับ
22ยังขาดทุนเลยใช่ไหม
น้องกวักเนี่ยอะไรครับพี่เนี่ย
ยังกว่า22ครับ
2,200เนาะ 1,500ได้ไหมครับพี่
1,500ทุนเลยครับพี่
ฮะ
ทุนเลยครับเอา 18แล้วกันพี่กำไรหน่อย
ทุนเลย 1,700แล้วกันนะพี่นะ ได้ครับพี่
แล้วก็เรื่องของรถยนต์นะฮะขอความกรุณาใช้หลักการแบ่งปัน
แป๊บนะครับพี่ ครับ
นะครับนะใช้หลักการแบ่งปันถ้ามันอยู่ได้ นะอยู่ได้ นะครับ ท่านต้องลงสองตัวสอง นะครับลงมาที่ตามไปด้วย
ขอบคุณครับพี่ครับ
ไม่มีแค่
<laughs>
พักไหนเมื่อคืนอ่ะ
นี่อะไรพี่เนี่ย
อันนั้นมันไม่ได้ขาย
อ๋อไม่ได้ขายของใช้
ไอเนี้ยมันมาเป็นเซตอย่างนี้เลย
เหรอ
มันมาเป็นชุดอย่างนี้
อ๋อ
ที่มันเห็นกันส่วนมากมันจะมีแค่อันเนี้ย
ใช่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 พี่
แต่อันนี้มันมาเป็นเซต
อ๋อไม่ได้ขาย
ขายอยู่แต่เขาให้ 1,500แต่ว่ามันน้อยไป
อ๋อ ได้งั้นต้องเอาไว้เขาว่าพี่ ผมอยากได้ชิ้นเดียวไง
เดียวมันไม่ได้ มันมาเป็นชุดอย่างนี้เลยมันเป็นงานนะ
เยี่ยมพี่โอเคพี่ ขอบคุณมากนะพี่ จุ๊บจุ๊บ
ตีวัดบทได้ไหม
ไม่ได้พี่วัดบทไม่ใช่พี่ แต่เก่ามีอายุนะพี่นะ แต่รักมันจะอยู่ตามซอกๆแล้วล่ะ
จะได้ตังค์กลับบ้านแล้ววะเนี่ย
ลูกชิ้นทอดนะครับ แล้วก็จะเป็นผลไม้ นะครับสดๆเลยนะครับ
พี่ดูนี่
นะใครจะ ใครกินของข้าวแล้วนะครับอยากจะกิน
กำไรครับผมครับ
นะครับได้เลยนะครับมันจะเป็นลูกชิ้นทอด
นี่เท่าไหร่ครับพี่
ด้านหลังเลยนะครับ
1,500ครับ
อย่าลืมครับร้านไก่รอหรือเส้นรอเนี่ยนะครับใครที่ยังไม่มีกาแฟไก่ลวกน้ำ
นี่800ได้ไหมพี่
ครับ
ได้แหละ1,000แล้วกัน
จะเป็นน้ำ
ได้1,200ครับ
น้ำต่างๆนะครับใครที่ไก่รอแล้วก็ด้านหลังได้เลยนะครับ
น้องพึ่ง น้องพึ่ง
ครับพี่
มาหาตัวเลยนะ
ครับผม
จะเอาอะไรได้ไหมอันนี้พึ่งมาข้างหน้าเลยหน้าโดน พึ่งมาหน้าโดนเลย
แฟนกาแฟแฟนตั้งโต๊ะแถวหน้านะครับแฟน
พึ่ง มาหาอะไรได้
แฟนกาแฟแฟนตั้งโต๊ะแถวหน้าได้เลยครับ
พระชัยหลังอะไรครับพี่โทษทีครับ หลังเลข9เท่าไหร่ครับพี่ ขอแกะดูหน่อยได้ไหมครับพี่ 600ได้ไหมครับพี่ ผิวมันนั่นๆหน่อยครับ <laughs> ได้ครับพี่7
7แล้วกัน
น้องพึ่งประเดี๋ยวพอน้องพึ่งฉีกตรงน้ำมันเสร็จใช่ไหมมาฉีกตั๋วให้คุณวีรพงษ์เดี๋ยวเก็บตังค์กับพี่ออสด้วย
ตัวนะครับพี่ ครับพี่ผมครับ อันนี้เป็นที่ไหนพี่
ไม่รู้เลย
อ๋อไม่รู้ที่เนาะ แกะดูหน่อยได้ไหมครับพี่เปิดไว้ไหนครับ
10,000
10,000ซื้อแบบไม่รู้ที่เหมือนกัน 3,000 ได้ไหมพี่ ไม่เป็นไรพี่
4,000ได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่ผมก็พูดตรงๆผมว่าไม่รู้ที่เหมือนกันเดี๋ยวขอซ่องหน่อยนะพี่ ซื้อชอบบางทีก็ซื้ออดไม่ได้ซื้อไปก่อนพี่ ใครแซวเว้ย ได้ครับ
ยังเลยพี่
ครับผม 3,000นะผมซื้อพี่ไม่รู้จริงๆพูดต่อหน้าหลวงพ่อเลยพี่
35แล้วกันอ่ะขอ 500
ขอเถอะพี่ เผื่อถ้ามันรู้ที่ยังไงเลยพี่เดี๋ยวผมนั่นครับผมนะเอาเถอะพี่
ไปไหนนะน้องพึ่ง
ครับผมครับ
อะไรวะ เปลี่ยนเลย
นะครับพี่
รับสมัครพนักงานทำโต๊ะสูง170ผมยาวขาว สูงโปร่ง
ได้ ครับพี่ครับเดี๋ยว
ขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อได้พี่ ครับผม
คุณน้องขออนุญาตนิดนึง
โอเคครับพี่เฮงๆครับผมครับ
คุณหมีออกพอดีเลยมา
แต่อันนี้พูดต่อหน้าหลวงพ่อเลยไม่รู้จริงๆให้ดับดิ้นเลยพี่เดี๋ยวถ้าเผื่อรู้เผื่อไปนั่นเดี๋ยวบอกที่อะไรครับพี่แต่ไม่รู้จริงครับพี่แต่ดูแล้วว่าเอ๊ะมันเก่าโอเคโชคดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ สื่อนะครับนะ ผู้การส่งภาพประกวดนะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับนะไปรายการ
ครับสวัสดีเฮงๆได้ครับ
นะครับใครที่อยากได้ เชิญนะครับให้รู้ว่าส่งภาพอะไรนะครับแล้ววันนี้มี
<laughs> อ๋อหน้ามันโดนหน่อย
ครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ใช่ชั้นสามมัน
สี่ถุง เขาฝากมาขาย3,000เราไปขาย2,500
โอนได้ไหม
ได้ครับ พี่คำกับให้หน่อยก็ได้ว่าหลวงพ่อลือพนมมืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะได้มีสลิปไป ให้ก็ดู
นี่แหละ รู้พี่ดิ
พี่สวัสดีเฮงๆครับพี่
ครับพี่
สวัสดีครับผมเฮงๆครับ
เหลือเยอะ
โอ้โหสาธุสาธุ
ข่าวยิบนิ่ม
เอาสุขภาพดีกว่าพี่
ใช่ครับ
ไม่เดินเลยนะพี่
เดินอยู่พี่
อ๋อเดินเพิ่งมานั่งใช่ไหมครับ
ใช่เพิ่งมานั่งก็ปวดเส้นเลือดแล้วพี่
โหแต่ร้อน
ไม่ได้เดี๋ยวก็ออกเดินแล้วพี่
ร้อนระบมเลย
ใช่
ร้อนมากครับ
ร้อน
ขอบคุณมากพี่
ครับพี่ยายเองครับ
<laughs>
พี่สวัสดีครับ
ครับแอร์ มาเป็นทีมเนี่ยครับ
มาเมาครับพี่
เมาแล้วใช่ไหม
ใครที่ถามหาไปรายการงานประกวดนะครับของตลาดสุจิระนะครับเชิญนะครับหน้าร้านผมนะครับมีมาเยอะแล้วนะครับเราจะได้รู้นะครับว่าเราจะ
ได้เยอะไหมครับพี่
ไม่กี่ชิ้นครับผม
ไม่
กี่ชิ้น
มาค้างนี่เหรอครับพี่
อะไรครับ
มาค้างนี่เหรอครับ
มาผมมาเนี่ยพัทยาอยู่แล้วไง มาพัทยาอยู่แล้วมาพาลูกเมียมาเที่ยว
นะครับนะมีกรรมการผู้ตัดสิน
เฮงๆเดี๋ยวเดินเที่ยวครับ
ไม่ทางนี้ก็เปิดให้มันโล่งไง ไม่ใช่
ร้อนเอาได้
ลมทางนี้มันไม่มาเลยพี่ เผื่อมันมานั่งไงมันยืนมัน
ร้อนไหม
เหรียญนางกวักเท่าไหร่ครับพี่
เปิดไว้1,200
อ๋อ1,200เนาะ
ต่อรองได้
มัน
ราคา
ครับพี่
ส่วนหลายเจ้าแล้วแต่ไม่โดน
600เหรอครับพี่600ได้ไหมครับ
มี700แล้วพี่
อ๋อมี700แล้วครับนะ
ไม่โดน
ครับ
จริงผมซื้อ
แล้วอย่างเงี้ยพี่
อันนี้10,000ซื้อมาแพง
ครับพี่ครับ เหรียญพ่อโตเหรอครับพี่
เปิดไว้2,000
อันนี้เท่าไหร่ครับ2,000ไม่ไหว 1,300ได้ไหมครับพี่
เอางี้พี่1,500แล้วกันพี่ต้นทุนแล้วกันพี่
<laughs> ครับอ๋อเท่าทุนนะ และนี่ครับพี่
อันนี้1,500
อันนี้1,500
คือเนื้อเงิน
อันนี้1,000อันนี้1,500เป็น2,500แล้วกันครับพี่
ได้พี่
เนาะ เดี๋ยวอันนี้ก็ได้แป๊บนึงถือพี่เอาไป500ก็ได้ เอาไป500ก็ได้ โอเค เนี่ย2,500ไงพี่
ใช่ใช่โอเค
โอเค
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับผมครับ
เห็นพระรุ่นสอง
เฮงครับพี่ครับ
ครับ
โทษนะครับพี่ นี่อะไรครับพี่
เอา 1,500
1,500 1,000ได้ไหมครับพี่
1,500แล้วสาธิต
อะไรนะพี่นะ
1,500แล้ว
เหรอครับผม
เอา1,300เลย
1,300เหรอ มันหูไม่มี1,300มาได้พี่ อย่างเงี้ยครับพี่
อันนี้3,500
3,500อันนี้25ได้ไหมครับพี่
นี่30
ได้30เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงพี่
พระสวยอยู่
อ๋อมันแยะหมดเลยเนาะเนื้อพระ โอเคขอบคุณมากครับพี่
นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง
เนื้อพระมันแยะหมดเลยพี่ ครับผม
นะครับขออนุญาตแนะนำร้านค้านะครับที่เราลงจาก
25 แล้วก็อันนั้นอีก
ตลาดสุจิระนะครับร้านอมรนะครับก็เป็นร้านใส่กรอบพระนะครับแล้วก็มี
เป็น 3,800 นะพี่นะ ถูกไหมครับพี่ 3,800นะพี่นะ
ปอกใส่กรอบตะกรุดต่างๆนะครับมากมายนะครับแล้วก็จะเป็นด้าน
อ๋อห้องสุกเหรอพี่
ร้านอเนกกลากรนะครับก็ใส่กรอบร้อยสร้อยนะครับแล้วก็เป็นด้านสร้อยนะครับใส่ร่มต่างๆนะครับเหรียญทองคำนะฮะ
ครับพี่
แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเจดีย์บ้านไผ่ นะครับนะ นะครับตกนิดนึงนะครับก็จะมี ร้านพบลองอ่าง ลองแก้วนะครับ
อืม
ก็อยู่ทางด้านหน้าคู่กัน
โอเคครับพี่
นะครับอันนี้ก็มีร้านค้ามากมายนะครับด้านหลังเป็นร้านอาหารนะครับและเครื่องดื่มนะครับเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เฮงๆครับ
ครับไอ้อาทิตย์เดียว
เอาโทษทีพี่
ชายพี่ FC
ช่วยยกไหมพี่
ต้องมาเดี๋ยวไว้ในร้านนี้
ครับผม ครับ ไม่ ว่าลูกชายดูแล้วชอบเล่นพระป่ะอ๋อเล่นด้วยนะ ไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะดูต้องกดไลค์ด้วยนะ <laughs> เฮงๆพี่เฮงๆครับ นี่องค์เท่าไหร่พี่
เอา15ได้ไหม เดี๋ยวหาอะไรกิน
หายไปหมดเลยเหรอ แจ้งบ่อยพระหาย
อันนี้จะน่ารักหน่อยนะไม่ค่อยโทษที นี่สัก10ไม่ได้หรอพี่
องค์เดียว
องค์เดียวพี่
ได้พี่ นี่ไงเปิด
เพราะเกิดขายยากอ่ะพี่ เพราะอียังขายง่ายหน่อยพี่ โทษนะพี่ ขอบคุณมากครับพี่ ดูแล้วกล
พี่อาทิตย์ไปฝั่งชัยนาทนู่นั
บบ่อยพอดีผมมานี่พี่มาพาลูกเมียมาเที่ยวที่พัทยาพี่
พี่ดูเลยนะพี่กดดู
ของพวกกันนะพี่
ออยมอสพวกกัน
ขอบคุณมากนะครับพี่เฮงๆครับผมครับโชคดีครับ
ต่อได้นะพี่ลดได้เยอะ
ครับพี่ มันไม่พอต้องแล้วมันผอมเลยนะผมชอบดอกอ้วนหน่อยพี่ครับผม
FC ดูใน TikTok เลย
ครับขอบคุณมากครับพี่เฮงๆครับผม โอเคนะครับวันนี้ก
การประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญอาจารย์
็ ต้องขอตัวก่อนนะครับ เพราะว่านอนน้อยนะครับหรือว่าไม่ได้นอนแทบไม่ได้นอนเลยนะครับ
รวมไปจนถึงเครื่องรางและของขลังทั่วประเทศ นะเพราะฉะนั้น
ก็ 8 โมงนะครับ เลิกเดินแล้วครับก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ
ใครที่มีความประสงค์ หรือท่านใดที่มีความประสงค์ อยากจะนำพระของท่าน
นะครับ
มาออกใบรับรองพระแท้เพียงองค์ละ300 บาท